คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือบางคนมีญาณหยั่งรู้อดีตอนาคตมีลางสังหรณ์แม่นเพราะผ่านการสั่งสมบุญบารมีข้ามภพข้ามชาติจึงทำให้มีความสามารถนี้ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดและถ้ามีการฝึกจิตฝึกสมาธิก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นความสามารถเหล่านี้แบ่งออกเป็นเจ็ดอย่างคือ หนึ่ง ระลึกชาติได้ สอง สามารถรู้ได้ว่าคนหรือสัตว์ก่อนมาเกิดในชาติปัจจุบันเคยเกิดเป็นอะไรมาก่อนและรู้ว่าเมื่อคนหรือสัตว์ตายแล้วไปเกิดเป็นอะไร สาม สามารถรู้ใจ รู้ความคิดของคนอื่นทั้งคนและสัตว์ สี่ สามารถล่วงรู้เหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมารวมทั้งอดีตชาติของคนและสัตว์ ห้า สามารถรู้ในปัจจุบันว่าตอนนี้ใครกำลังทำอะไรอยู่และมีสภาพเป็นอย่างไร หก สามารถรู้อนาคตว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในกาลภายหน้า เจ็ด สามารถรู้กรรมรู้ว่าคนที่ทุกข์หรือสุขในตอนนี้ทำกรรมอะไรมา